สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง HalouisHome นะฮะ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ จะตีหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ไม่มีเวลาเล่นเกมก็ต้องมาเล่นเวลานี้ใช่ไหมครับผม งานมาก่อนเรียนมาก่อนนะครับ เกมทีหลัง แต่ก็นะ เสียเวลานอนอย่างที่เห็นนั่นนะ <laughs> วันนี้ทำอะไรครับ วันนี้จะมาอัปเกรดอีกแล้วฮะ <laughs> นี่ครับ ไม่เคยได้เห็นเลเวลเรียกว่าอะไรนะ max เนี่ย ก็คือเต็มที่จะกดได้เนี่ยครับ ได้นานเลยครับ patch ใหม่เข้ารัวๆนะฮะ โอ้ ได้50ไม่ทันไรนะครับ patch 110มา น่าจะเต็ม55หรือไม่ก็60มั้งครับ ยังไม่ได้ดูกันบ้านเลยนะครับ ตอนนี้1คลิกครับผม deck จาก175จะกลายเป็น deck 181แต่ว่าเพิ่มมา6เราจะมาดูกันนะครับว่า1คลิกที่ติดนะครับ จะได้6จริงไหมนะครับผม ตอนนี้ผมมี379เอ้ย3ง่วง378นะครับ ถ้าเราหาร6มันจะได้63คลิก 63คลิก ผมจะได้เต็มไหมครับ อย่างละ5ไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผม ขอดูก่อน ตอนนี้เด็กผม 2,400 โอ้ย โอ้ย ง่วง <laughs> มึนนะครับ 2048 ก็คือ 2048 นะครับผม ค่า PATK อยู่ที่ 72408 เราจะมาดูกันนะครับว่าหมดคลิปนี้จะหมู่หรือจะจ่านะครับผม นะครับ คลิกแรกครับ ไม่ติดครับ คลิกแรกไม่ติดนะครับ โอ้ย เหนื่อย คลิก2ก็ไม่ติดนะครับผม ค่าอัปเกรดก็แพง หินก็ได้ยากนะครับผม โอ้โห ใจร้ายมาก 3คลิกก็ยังไม่ติดนะครับผม 4ติดแล้วครับ เพิ่มเด็กมา14นะครับผม จากเพิ่ม6เป็น14ก็คือ2เท่าตัวกว่าๆนะฮะ เราย้ายค่าบ้างครับ อ้าว อันนี้ติดเลยนะครับผม คลิกเดียวติดเลยนะครับ 13 เมื่อกี้14 13อ้าว 2คลิกติดเลยนะครับ 3ติดไหม ไม่ติดนะฮะ แหม จะให้ดีใจหน่อยก็ได้ เมื่อกี้ฝั่งนี้ติดยากมากนะครับผม อ้าว ติดเฉยนะฮะ ติดเฉยก็เอาสิครับ ต้องสับซ้ายขวาป่ะ เป็นสูตรป่ะ <laughs> ไม่ติด เปลี่ยนข้างครับผม ไม่ติด เปลี่ยนข้างครับ สงสัยสูตรเปลี่ยนข้างจะไม่ work แล้วนะฮะ ไม่ติด 3คลิกแล้วครับ ที่ไม่ติด เราเหลืออีกแค่52คลิกนะครับ ถ้าผมคิดเลขไม่ผิดตื่นเลยนะครับ ตื่นเลย ไม่ติด 4คลิกกันนะครับผม คือน้ำลายแดงอึกครับ 5ครับ คลิกที่5ติด ก็คือ5คลิกติด เอ้ย โอ้โห ว่าแล้วมันติดคู่กัน อึ๊บ ไม่ติดแล้วนะ <laughs> มันชอบติดคู่กันนะครับ ถ้าติดแล้วจะติดอีกทีนะฮะ ไม่ติด2ไม่ติด3เราดูว่า5ติดจริงไหมนะครับ4แล้วนะครับผม5ครับ ทีที่5ติดครับ เห็นพร้อมกันนะครับว่ามันแม็กแล้วนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ55ที่แพทนี้นะครับผม แพทเลเวล110นะฮะ ฝั่งนี้ครับ อีกแค่3เลเวล เราจะใช้กี่ก้อนนะฮะ ก้อนแรกครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คลิกแรกก็6ก้อนแล้วบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย 2ครับ อ้าว 2ติด 3ต้องติด ไม่ติด 3ไม่ติด ครั้งที่1ครับผม ครั้งที่2ติดครับ ครั้งที่3ติด อ้าว เต็มนะฮะผม ฝั่งนี้ติดง่ายมากนะครับ ทีนี้หินเหลือทำไงครับ นี่เลยครับ โอ้โห <laughs> 12 นะฮะ เราดูกันนะครับว่า 2 3 4 นะครับ หาร 12 นะ ได้ 19 คลิกเองนะครับ 19 คลิก แปลว่าต้องติด 3 คลิก ถ้าติด 3 คลิกก็ถือว่า success นะครับผม ไปแล้วครับ คลิกแรก ไม่ติดครับผม <sighs> ขอแค่3ครั้งนะ คลิกที่2ไม่ติดนะครับผม โหดโหดมาก คลิกที่3ไม่ติด 4ไม่ติดนะครับ 5ก็ไม่ติด โอ้โห ยากยาก ยากจริงครับ เหลืออีก10กว่าคลิกแค่นั้นนะครับผม ยากมาก คลิกที่6ก็ไม่ติดครับ โอ้โห ทาริสอะไรที่แบบเหนื่อยมากนะครับ คลิกที่7ติดแล้วครับ อือหือ โอ้โห คลิกที่1ไม่ติดครับ ที่2ที่ติด 3ไม่ติด โอ้โห ย้ายเซิร์ฟเลยครับ <laughs> เกี่ยวไหมก็ไม่รู้นะ แต่ย้ายก่อนนะครับ
Just swing the sledgehammer 100 times a day.
ไม่ติดนะฮะ อีก9 คลิกนะครับผมติดเลเวลเดียวเอง
You'll have perfect biceps.
2ไม่ติด 3 โอ้โห ติด2เลเวล <laughs> อีก5ครั้งนะครับ อีก5ครั้งต้องได้อีกเลเวลหนึ่งถึงจะบอกว่า success ใช่ไหม เลเวลหนึ่งแล้ว โหเหี้ย <laughs> เอ้ย หยาบหยาบไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย โอ้โห 3คลิก เฮ้ย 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 ดุจริง อันนี้ดุมาก ดุมากครับ อีก2คลิกเท่านั้นนะครับผม โอ้โห โหดมากอะ คลิกเดียวครับ ไป ติดครับ 3คลิก แต่เป็น3คลิกที่เสียวมาก โอ้โห ดูค่าคลิกหน่อยดิ ผมเดิม 180 กว่านะครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ โห เพิ่มมันนิดเดียวเองอ่ะ <laughs> ก็คือเนี่ย 102 จุดใช่ไหม บวก86 ก็ 188 ง่ายๆคือขึ้นมาประมาณ เหมือนเกือบ 4% เองนะ3 ทิกแบบโหแม่ง เถื่อนเถื่อนเถื่อนจริงนะครับเรามาดูค่า DEX กันนะครับค่า DEX นะครับจากเดิมนะครับผมเท่าไหร่นะผมลืมเลย <laughs> 2048 2048 ขึ้นมาเป็น1 1ละ2183มันขึ้นมาเท่าไหร่ครับคำนวณได้ไหม เรามาลองคำนวณดูนะครับ ขึ้นมาประมาณ135ครับผม ว้าว135จาก6ก็60ก็2เท่านะเป็นเด็กเพิ่มมาขึ้นมาเป็น2เท่านะครับจากเดิมที่ PATK 7248นะครับกลายเป็น76980โอ้ เยอะครับอันนี้ 4,000 เลยครับ 4,000 ขึ้นมาเลยนะครับก็คือ ขึ้นมาเยอะมาก 4,580 นะครับผมคำนวณไม่ผิดนะประมาณคร่าวๆนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผมอัปเกรดกันให้ดูอีกแล้วนะครับรอบนี้เจ็บจริงยับจริงนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะออฟแมวพายอนนะครับจะเปลี่ยนตรงนี้ครับผม นะฮะที่เต็ม พอนเทล่านะครับ ที่เต็มพอนเทล่านะครับผมเลเวล10จะกลายเป็น จะทำให้ได้พายอนเลเวล10ให้ได้นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่างน้อยก็ ขึ้น max ให้เราเห็นนะเห็นไหม max เห็นไหม ก็ยังดีแต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่ดุสุดก็คือตัวเนี้ยโอ้โหขึ้นยากมากแค่เลเวล50ก็คงลำบากแล้วมั้งครับผมว่า นะฮะเอ๊ะเดี๋ยวดูปลดพลังหน่อยดีกว่า ไหนก็ไหนละ โอ้โห อ๋อเอาประดับ50ก็แปลว่าทาริสผมเมื่อกี้ต้องกั้นให้ได้ถึง50แล้วโอ้โหอาวุธอีกอาวุธก็12นะถึง200เนี่ยไอชุดเกราะไม่ยากหรอกชุดเกราะมันแค่4ไม่เชื่อดูครับ นะครับ12ชุดเกราะแค่4ชุดเกราะนี่ง่ายครับผม นะอีกนานเป็นเดือนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมฝากติดตามช่อง HalouisHome ด้วยนะครับสวัสดีครับ